เทคนิคเก็บเมล็ดพันธุ์พริกให้ได้คุณภาพใช้ได้กับพริกทุกชนิด อยากรู้เป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดบันทึกคลิปไว้ก่อนจะดูคลิปต่อไปไปดูกันเลยครับ
เมื่อเราเก็บพริกมาแล้วทำการบ่มต่ออีก สองถึงสาม วันนะครับ ให้เมล็ดพริกแก่จัดนะครับ แล้วค่อยทำการเก็บพันธุ์ต่อไป เมล็ดพริกแก่จัดแล้วเติมน้ำเข้าไปนะครับ ในถุงแบบนี้ จากนั้นหาถุงพลาสติกที่มีความหนาเหนียว หรือว่าแตกยากมาซ้อนกันอีกชั้นนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำการทุบเมล็ดนะครับ ใช้พวกถุงร้อนก็ได้ครับ มาทำการหุ้มอีกชั้นหนึ่งนะครับ ทุบครับทุบให้พอแหลก ไม่ต้องแรงมากนะครับให้เมล็ดพริกแหลกนะครับ ไม่ต้องละเอียดนะครับ ใครมีเครื่องปั่นก็สามารถใช้เครื่องปั่นได้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำไปเยอะๆนะครับ จะช่วยได้ แต่ที่ใช้นี้ผมใช้นี้คือวิธีโบราณเลย ที่ใครๆก็สามารถทำได้นะครับ ทำการทุบๆนวดๆไปนะครับ ทุบไปเรื่อยๆให้ทั่วเลยนะครับ ทำการทุบไปเรื่อยๆตามคลิปเลยนะครับ เพื่อให้เมล็ดพริกแตกนะครับ ให้เหลือเมล็ดในออกมา ให้ละเอียดมากนะครับ ทุบไปสักพักได้ที่แล้วมาดูกันครับ ทำการเปิดถุงออกมา แล้วก็เติมน้ำดูครับว่ามีเมล็ดตกเยอะไหม พอได้ที่แล้วก็ไปเทใส่กะละมังนะครับ ทำการเทใส่กะละมังไปเลยนะครับ ก็เทตัวที่เป็นพริกก่อนนะครับ แล้วก็ใช้น้ำเป็นตัวช่วยในการเทนะครับ เพื่อให้เมล็ดพริกไม่ติดที่ถุง เทให้หมดนะครับ เสียดายของ ขั้นตอนนี้ถ้าใครมีถุงมือก็ใส่ถุงมือได้นะครับ เพราะว่าไอร้อนจากพริกร้อนมาก ล้างเมล็ดพริกที่ติดจากถุงให้หมดนะครับ เสียดายของครับ ทำการเทที่อยู่ในถุงให้หมดนะครับ อย่าให้ค้าง เมื่อเราทุบเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้แช่น้ำแบบนี้ครับ หมักต่อไปอีกประมาณ สองถึงสาม วัน เพื่อให้กากพริกเมล็ดพริกที่ยังไม่แตกเนี่ย มันยุ่ยแล้วเราสามารถบีบได้ง่าย ทำการเทใส่พวกภาชนะแก้วหรือโหลหรือขวดอะไรก็ได้นะครับ เราจะได้ดูว่าเม็ดพริกมันตกอยู่ข้างใต้ก้นแก้วคือพริกที่สมบูรณ์นะครับ ทำการเทไว้นะครับ แล้วก็หมักต่อไป สองถึงสาม วัน เพราะว่าวิธีการนี้ครับมันจะเป็นการคัดเมล็ดพริกให้โดยอัตโนมัตินะครับ เม็ดที่ลีบหรือกากพริกพวกนี้มันจะลอยน้ำอยู่ เราก็เททิ้งไปได้เลย แล้วเมล็ดดีที่จะออกงอกต่อไปก็จะจมลงใต้ก้นแก้วนะครับวิธีการนี้เมล็ดพริกจะไม่เสียนะครับ จะไม่เน่า คัดเมล็ดพันธุ์แบบนี้อัตราการงอกก็จะดีครับ พอเราหมักได้ที่ สองถึงสาม วันแล้วนะครับ พริกก็จะเน่า ขั้นตอนนี้ให้ใส่ถุงมือนะครับ แล้วก็บี้ให้หมดเลยนะครับ บี้กากพริกเม็ดพริกที่ลอยอยู่นะครับ ให้แหลกให้ละเอียดเลย ขั้นตอนนี้ถ้าไม่ใส่ถุงมือนี่รับรองว่าร้อนมือแน่นอนครับ ทำการบี้ต่อไปนะครับ บี้จนเมล็ดพริกแตกนะครับ ที่ เปลือกพริกที่ติดอยู่นะครับทำให้แตกให้หมดนะครับ แล้วทำการเติมน้ำนะครับ แล้วเททิ้งนะครับ กากที่ลอยอยู่ก็จะตกไปด้วยไปทิ้งกับน้ำไปด้วยนะครับ ก็ทำการเทน้ำใหม่เข้าไปอีกนะครับ เพื่อที่เมล็ดพริกจะได้สวยจะได้ใสนะครับ และกากที่ลอยก็จะได้ทิ้งไปด้วยนะครับ ก็ไปเททิ้งใส่กระถางต้นไม้ก็ได้ครับ เพราะว่าบางทีเมล็ดดีมันก็จะตกไปด้วย มันก็จะออกไปเป็นต้นกล้าใหม่ด้วยนะครับ ทำตามขั้นตอนนี้เลยนะครับ เททิ้งไปเรื่อยๆนะครับ น้ำก็จะใสขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราก็เติมน้ำใหม่ไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ กากพริกก็จะไหลไปด้วย แล้วเราก็จะเหลือเฉพาะเม็ดพันธุ์ดีจริงๆนะครับ อัตราการงอก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ วิธีนี้ งอกเกือบทุกเม็ดนะครับ ก็ทำการเติมน้ำเข้าไปอีก เราก็จะเห็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีจมอยู่ใต้น้ำนะครับ กากใยของพริกก็จะลอยอยู่ เราก็จะเททิ้งอีกนะครับ เพื่อจะคัดคุณภาพจริงๆ ไม่ให้มีกากมีใยอะไรมาเจือปนด้วย เราก็จะไปเททิ้งนะครับ เป็นน้ำสุดท้ายนะครับ กากใยให้มันออกไป เฉพาะจะเหลือเฉพาะเม็ดพันธุ์ดีเท่านั้นนะครับ
แล้วนำไปใส่ตะแกรงหรือมุ้งเขียวผึ่งลมไว้นะครับ ห้ามโดนแดดนะครับ ผึ่งลมไว้ แล้วก็เก็บใส่ถุงใส่ซองไว้ในตู้เย็นได้เลย